สวัสดีครับอยู่กับผม Earth Magic นะครับ วันนี้ครับผมก็มีคลิปมายากลมาเล่นให้ดูนะครับ วันนี้ก็เป็นมายากลชุดใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะมารับชมนะครับ ก็มีชื่ออุปกรณ์ให้ดูก่อนนะครับอันนี้เป็น มายากลอุปกรณ์ใกล้ตัวในบ้านครับพกติดตัวไป เล่นโชว์ได้ทุกที่ครับ อันนี้เป็นมายากลสมุดระบายสีครับ ครับ ก็มารับชมกันนะครับระบายสีนะครับ นี่ครับแพ็กเกจครับ นี่ครับแพ็กเกจตรงนี้ครับนะครับสวยครับ มีวิธีการสอนเล่นนะครับแกะมานะครับ ครับ ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ นี่ครับก็มีหมุดเปล่าไม่มีอะไรนะครับ หมุดเปล่า ครับ หมุดเปล่าไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวใส่หมึกหมึกหมึกห้องหนครับนี่เป็นหมึกห้องหนใช้มือเปล่านะครับปุ๊บ เติมไปน้ำหนึ่งได้สองปุ๊บ อ่า ดูครับ ปุ๊บเดี๋ยวใส่สีเอิร์ธมีสองมีต่อไม้ครับมีต่อมีต่อไม้สี่ไม้ครับเอิร์ธเมจิกเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บซึมได้หนึ่งได้สองครับปุ๊บ ครับ ครับ ลบออกได้ครับปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่มีเลยครับ ครับก็จบการแสดงนี้ครับ ครับก็จบการแสดงนี้ครับกับสมุดวาดภาพครับ สมุดสมุดสมุดระบายสีครับ ถ้าใครชอบคนนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณอุปกรณ์จากทางร้าน เกษมเมจิกเมจิกนี่แหละครับเกษมเมจิกครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ ไป ไปไปอุดหนุนได้นะครับ ไปซื้อได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งแปด หนึ่งห้าสี่ห้าหกสองครับขออยู่ที่กรุงเทพเพชรเกษมสี่ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทางร้านให้ผมซื้ออุปกรณ์มาเล่นนะครับ เพชรเกษมสี่นะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นคนอะไรนะครับ